เรื่องกาสิโนหมื่นล้าน วันก่อนผมนำเสนอไปนะครับว่า อาจจะกลายเป็นการผูกขาดโดยต่างชาติ เพราะเป็นเงินตั้ง 10,000 ล้านในการลงทุนแต่ละราย แล้วก็บังเอิญเนี่ยครับมีคุณนิวัฒน์ดวงชัยเงิน มาเสนอแนะกับผมเนี่ยครับผมเห็นว่าเป็นความคิดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการให้คนไทยได้ลงขันกัน อาจจะเป็นหมื่นล้านหรือ 5,000 ล้านหรือเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยครับมาทำเป็นกาสิโนในนามของคนไทยเราเอง มีคนไทยเราเป็นผู้ถือหุ้น เพื่อป้องกันการผูกขาด อันนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ เราจะได้นำเงินมาพัฒนาประเทศ อันนี้ผมเองก็ไม่รู้จักคุณนิวัฒน์ดวงชัยเงิน โดยส่วนตัวหรอกครับ ทราบแต่ว่าท่านเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติ ท่านเคยอยู่ในแวดวงการเมืองด้วย แล้วก็ท่านเคยขี่จักรยานเนี่ยครับจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่มาแล้วว้าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ การที่เราจะมีกาสิโนนั้นเนี่ยครับไม่ใช่เป็นการส่งเสริมการพนันนะครับ ทุกวันนี้กาสิโนบ่อนการพนันมีอยู่ทั่วไปเลยครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ยอมรับหรือว่าปิดตาข้างเดียว และเงินค่าส่วยต่างๆเนี่ยครับก็ซุกอยู่ใต้พรมส่งไปให้ผู้มีอำนาจ แต่ถ้าเราไม่ให้มีกาสิโนเนี่ยครับก็เท่ากับว่าเราส่งเสริมให้เงินเหล่านี้ไปสู่ผู้มีอำนาจนอกกฎหมายอย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่ อีนังขังคอกด้วยเลย การที่เราไม่ให้มีกาสิโนนี้เนี่ยครับเท่ากับเราเป็นพวกเดียวกับนายบ่อน ในแง่ตรงกันข้าม แต่ถ้าเราเอาเงินมาพัฒนาประเทศย่อมจะดีกว่าใช่ไหมครับ